ครับสวัสดีครับผม Proball นะครับวันนี้อยู่ที่โครงการณัฐมนต์ฮิลแปดนะครับ ก็เป็นโครงการที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นมุมสูงให้ดูเนาะฟลุปนะครับโครงการก็จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแต่ตอนนี้ มีบ้านหลุดจองมานะครับเป็นโอกาสที่ดีของคนที่กำลังหาบ้านอยู่ก็จะเป็นหลังกลางเนี่ยแหละครับที่หลุดจองเข้ามานะครับผมบรรยากาศก็ดีนะครับผมค่อนข้างที่ธรรมชาติลมเย็นโกรกสบายทั้งวันนะครับ โครงการก็มาตรฐานโครงการในการสร้างเนี่ยนะครับหายห่วงได้เลยควบคุมการก่อสร้างโดยวิศวกรนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้านกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เปิดประตูเข้ามาฟ้าบเนี่ยนะครับ ก็ จะเจอโรงจอดรถนะครับผมกว้างๆเลยนะครับกว้างๆเลยสามารถจอดรถได้สองคันนะครับ แล้วก็ใครที่ ต้องการสนามหญ้าต้องการพื้นที่โครงการนี้ก็มีอยู่ในฟังก์ชันของคุณด้วยนะครับ โคมไฟอะไรพวกนี้นะครับผมเราติดให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับหลังนี้คือทำไม่พร้อมโอนนะครับแต่มีข้อผิดพลาดนิดนึงคือการหลุดจองนะครับก็ ใครมาตอนนี้นะครับผมถือว่าเป็นโอกาสเราอัดโปรโมชั่นให้เต็มๆแน่นอนนะครับเข้าไปดูในบ้านเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องโถง พัมพัมพัมนะครับผมห้องโถงตรงนี้นะครับ กว้างๆกันไปเลยนะครับเข้ามาข้างในนะครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ อ่าอันนี้เป็นข้างบ้านเนาะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนกันก่อนนะครับ อันนี้ห้องนอนแรกห้องนอนที่หนึ่งนะครับ อันนี้ห้องนอนที่ สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สามไม่ใช่อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน master นะครับห้องนอน master นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เราสามารถเปิด นะครับผมรับลมรับอะไรได้นะครับลมก็พัด เย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ เป็นโครงการที่ลมโกรกตลอดนะครับผมพัดเงินพัดทองเข้ามาหาเรานะครับอ่า ปุ๊บ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูพื้นที่ข้างๆรอบๆบ้านกันนะครับ ไปแบบรัวๆไปแบบเร็วๆนะครับผม ปุ๊บ เปิดมาหลังบ้านนะครับผมโอ้โหนะครับ เปิดมาหลังบ้าน ก็จะมีพื้นที่ให้เรา เดินนะครับเดินฟุบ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  แล้วก็โครงการนะครับผมโครงการเนี่ย มี ปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับผมปั๊มน้ำแทงน้ำ อ่านะครับโอเคแล้วก็สามารถ เดินรอบบ้านได้นะครับ ปุ๊บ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  อ่านะครับก็สามารถเดินรอบบ้านได้ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับผม อ่าครับ เนี่ยครับนี่ แหมนะครับวิศวกรตรวจโครงการครับแหมนะครับโบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย <laughs> นะครับผมก็นะครับใครสนใจโครงการนี้ก็เข้ามาชมนะครับเข้ามาดูเข้ามาทักได้เหลืออยู่หลังเดียวนะนะครับตอนนี้ที่พร้อมโอนหลุดจองมานะครับ สำหรับวันนี้ Proball สวัสดีครับ